ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เท้งเต้งเซ็งแพทองโพยเนี่ยเบี้ยวกระทู้สดชงสภาแก้ข้อบังคับการประชุม ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับรัฐบาลนะครับเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจความเดือดร้อนของประชาชนหรือเปล่า การตั้งกระทู้ถามสดคือปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันทันด่วนปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้และเอามาตั้งกระทู้ถามเพื่อให้นะรัฐบาลได้ทำการแก้ไขนะเพื่อให้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นแก้ไขได้ปัจจุบันทันด่วน แต่การที่วันนี้นะครับรัฐบาลเองไม่เข้ามาตอบกระทู้นะครับไม่เข้ามาสนใจเท่ากับไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนทุกคนต้องตั้งคำถามนะครับ เพราะว่าวันนี้คุณทำหน้าที่นะครับในการทำหน้าที่เนี่ยสภาคือเรื่องราวปัญหาต่างๆ เข้ามาอยู่สภาและสามารถพูดกันได้เต็มที่นะครับเพราะมันมีกฎหมายควบคุมเพราะบางอย่างเนี่ยไม่สามารถจะเอามาแถลงข่าวได้ ไม่สามารถที่จะเอามาพูดนอกสภาได้ ต้องพูดกันในสภา เพราะจะได้ทำการแก้ไข แต่วันนี้รัฐบาลกลับไม่สนใจนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น หัวหน้าเท้งนะครับหารือประธานสภาขอให้แก้ข้อบังคับการประชุมหลังนายกรัฐมนตรีเรียงตอบแล้ว3หนปมค่าไฟแพงเหน็บเมื่อวานนักข่าวถามจะไปสภาหรือไม่อิงตอบกับเมอรี่คริสต์มาสนะครับ26 ธันวาคม 257 ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร มีนายภราดรปริศนานันทกุลรองประธานสภาคนที่2เป็นประธานในการประชุมโดยได้เปิดให้กับสมาชิกได้หารือปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชนและผู้นำฝ่ายค้านในสภาหารือต่อที่ประชุม ขอให้ประธานสภามอบหมายให้เป็นนโยบายหรือสั่งการไปยังคณะกรรมาธิการกิจการสภาให้ทบทวนปรับปรุงข้อบังคับของการประชุมสภาว่าทำอย่างไรให้ฝ่ายบริหารมีความรับผิดชอบต่อสภาซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 150 เป็นอำนาจของประธานและเพื่อนสมาชิกทุกคนที่จะตราข้อบังคับร่วมกัน ให้การทำให้กลไกการตั้งกระทู้ถามสดโดยรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจะต้องมาตอบกระทู้ถามสดต่อสภานายณัฐพงศ์กล่าวว่าเมื่อวานนี้ 25 ธันวาคมเนี่ยเป็นประเด็นที่ผู้สื่อข่าวได้ถามนายกรัฐมนตรีว่าจะมาตอบกระทู้ถามสดเรื่องค่าไฟแพงที่ได้ให้โจทย์ไปล่วงหน้าว่านายกจะมาตอบหรือไม่ ซึ่งนายกรัฐมนตรีตอบว่า Merry Christmas ครับโดยก่อนหน้านี้ตนได้ตั้งกระทู้ถามสดไปถึง2ครั้งในประเด็นดังกล่าว วันนี้เป็นครั้งที่3ที่วิปประธานวิปประสานงานล่วงหน้านะครับอยากให้นายกมาตอบแต่นายกก็ไม่มาทำให้พวกเราต้องไปตั้งกระทู้ถามสดในประเด็นอื่นแทนจึงถึงแม้เมื่อวานจะมีมติออกมาจากคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ว่าให้ชะลอนะครับโครงการดังกล่าว โครงการดังกล่าวนะครับแต่นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้เป็นประธานด้วยตนเองมอบหมายให้รัฐมนตรีไปเป็นประธานในที่ประชุม ถึงแม้กปช.จะมีนโยบายให้ชะลอโครงการดังกล่าวแล้วแต่สิ่งที่ผมอยากได้ยินจากนายกรัฐมนตรีวันนี้ในที่ประชุมสภาว่าท่านต้องการจะยกเลิกโครงการดังกล่าวเพียงแต่ชะลอเอาไว้ก่อนเพื่อให้เกิดความรอบคอบแต่ในวันนี้นายกรัฐมนตรีเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงเงียบตีกรรเชียงไม่มาตอบไม่รับผิดชอบต่อสภาผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ประธานสภาจะต้องมอบหมายลงไปเป็นนโยบายให้คณะกรรมาธิการกิจการสภาพิจารณาแก้ไขข้อบังคับตั้งหลักเกณฑ์เงื่อนไขว่านายกรัฐมนตรีสามารถเลื่อนตอบกระทู้ได้กี่ครั้งเป็นอำนาจเต็มของรัฐสภาที่รัฐธรรมนูญได้ให้อำนาจไว้นายณัฐพงศ์กล่าว จากนั้นนายภราดรได้กล่าวว่าสมาชิกสามารถเข้าชื่อเพื่อดำเนินการแก้ไขข้อบังคับการประชุมได้อยู่แล้วหากรวมสมาชิกได้ตามข้อบังคับก็สามารถดำเนินการแก้ไขได้ขอให้ลองดำเนินการดูคำถามคือวันนี้นายกรัฐมนตรีนะครับที่ชื่อแพทองธารหรือที่ผมเรียกว่านายกแพทองตบัดสัตว์เนี่ยไม่ได้เห็นความเดือดร้อนของประชาชนไม่ได้สนใจความเดือดร้อนของประชาชนแต่สนใจนายทุนหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ